สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ สนามมวยชั่วคราว มหาราชนะฮะที่จังหวัดกระบี่นะฮะ ข้างหลังนั่นก็ การแข่งขันชกมวยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แฟนมวยในต่างจังหวัดนะครับ เยอะมากทีเดียวนะครับที่มาวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังเวทีนะครับจะมี คู่มวยที่ เรียกว่าคนที่นักมวยที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลกกับ นักมวยที่อายุเยอะนะครับเป็นจ่าอายุ51ปีฮะ นี่เขากำลังพันมือกันอยู่นี่ฮะ นี่ทางนี้ฮะ นี่ครับนี่ทีมนี้
จ่าพันครับจ่าพันครับเช็คประวัติด้วยครับ
จ่าพันจ่าพัน
เอามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้ายังไม่ส่งเลยจ่าพัน บอกเลยครับหยกเขียวหยกเขียวบอกกันด้วย
นี่ก็หลังเวที นี่ก็นักมวยกำลังนวดกันอยู่ครับ เป็นอีก มุมหนึ่งของประเทศไทยนะ นี่ก็นวดอยู่ นี่นักมวยเด็กครับ นี่ก็แพ้มาเมื่อกี้ นี่จากโรงเรียนกีฬาทุ่งสง เดี๋ยวคอยเชียร์ครับ นี่เรามาดูทางนี้ นี่ยอดมวยเหมือนกันนะลุงลาวีตวนเป๋
นะครับผ่านไปหนึ่งยก
ลง YouTube ลง YouTube
ครับสำหรับวันนี้ครับเดินทางถึงคู่มวยคู่ที่สี่ของรายการ สามเชิงปอเพชรนำชัยครับ นะครับได้แก่ น้ำเงินนี่ฟ้าประธาน ของโรสเตเดียมมวยคู่นี้มีเงินรางวัลพิเศษครับติดไปรวมข้างละ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของแฟนมวย
13,000 บาทครับรวมเป็น 26,000 บาทเรียนให้แฟนมวยชาวร็อกที่เคารพได้รับทราบ คู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก
แฟนมวยพันธุ์แท้
55 กิโลกรัมครับเมื่อตอนเช้าทางด้านมุมแดงสามเชิงปอเพชรดำชัยเดมาชั่งได้พิกัดน้ำหนัก 56 กิโลกรัมลดไป 1 กิโลกรัมครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับ
จากจังหวัดกระบี่ครับ
2.2 ปอนด์ก็เรียนให้ทราบครับสำหรับมุมน้ำมันฟ้าประธานของโลสเตเดียมมาชั่งได้ 56.5 กิโลกรัมครับลดไป 1.5 กิโลกรัม
เป็นไงครับบรรยากาศของ
แล้วมาขึ้นตาชั่งใหม่
พี่น้องแฟนมวยจังหวัดกระบี่ครับ
ได้ตามพิกัดพอดีครับ